ผมไม่อยากเชื่อว่าผมจ่ายประกันสังคมมานะครับตั้งแต่เริ่มทำงานเป็นไม่อยากจะเชื่อว่าจะไม่มีการตรวจสอบในส่วนของประกันสังคมนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ากี่ปีกี่ชาติแล้วครับยังไม่เคยมีใครตรวจสอบประกันสังคมจนมาถึงวันนี้นะครับสสไอรัชนกศรีนอกนะครับพรรคพลังประชาชนเขตกรุงเทพมหานครเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับกับประกันสังคมก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านนะครับเพราะถ้าไม่มีท่านตรวจสอบหรือขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาก็จะมีการเข้าใจผิดกันยกใหญ่เลยนะครับในส่วนของประกันสังคมมาตราสามสิบเก้านะจริงๆผมรู้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วครับแล้วผมทำคลิปออกมานานมากเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนสามปีก่อนนะครับในช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนนะครับตอนนั้นผมพูดถึงสามขอด้วยนะครับแล้วก็มาตราสามสิบเก้าด้วยนะครับแต่ไม่มีใครเชื่อผมเพราะช่องผมมันเล็กกระจิ๊ดเดียวนะครับและคนยังขนขวายทำสามสิบเก้าตอนนั้นนะครับนะจริงๆถ้าสามสิบเก้ามันผิดไหมมาตราสามสิบเก้าประกันสังคมมันก็ไม่ได้ผิดถ้าสมมุติว่าคุณทำงานออกจากมาตราสามสิบสามออกจากมาตราสามสิบสามคุณทำงานแค่ห้าปีสิบปีนะครับประมาณนี้ห้าปีรวมๆกันแล้วแล้วส่วนใหญ่เลยจนคุณเกษียณอายุอ่ะคุณส่งแต่มาตราสามสิบเก้าสมมติคุณทำอยู่ประมาณห้า หก เจ็ดปีรวมกันแล้วนะมาตราสามสิบสามแล้วคุณส่งมาตราสามสิบเก้าเนี่ยมาตลอดนะครับจนถึงวันเกษียณอายุแล้วไปรับบำนาญนะครับเพราะบำเหน็จก็รับไม่ได้ใช่ไหมถ้าคุณส่งครบสิบห้าปีหรือเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนท่านก็จะได้เรทต่ำๆอยู่ประมาณพันนิดๆนะครับหรือพันสองพันสามหรือเก้าร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้มันไม่แปลกครับเพราะอะไรถึงบอกว่าไม่แปลกเพราะท่านทำประกันสังคมสมัยนั้นค่าแรงยังไม่ได้ปรับขึ้นนะครับแล้วก็ค่าแรงตกอยู่ที่วันละร้อยเจ็ดสิบอ่าสองร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นสามร้อยนะก็ยังไม่ถือว่าสูงนะครับก็สมน้ำสมเนื้อที่ได้ไปประมาณนั้นแต่สำหรับท่านที่ทำประกันสังคมมาตราสามสิบสามมาประมาณสิบห้าปียี่สิบปียี่สิบปีนะครับจนค่าแรงขึ้นมาสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบจนปัจจุบันนี้ขึ้นมาสี่ร้อยบาทในสี่จังหวัดนะครับฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ชลบุรีระยองแล้วก็ภูเก็ตจนขึ้นมาเป็นสี่ร้อยบาท แล้วท่านมาต่อมาตราสามสิบเก้า สมมุติท่านต่อไปนะครับอีกประมาณ ห้าปีข้างหน้าท่านก็เกษียณอายุท่านก็จะได้ประมาณนี้ พันสี่ พันห้า พันหก นะครับคอมเมนต์ถล่มทลายส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย อยู่ประมาณนี้ครับสองร้อยกว่าคอมเมนต์ ที่ตอบใกล้เคียงกันมาก นะครับ ผมไม่ได้บอกให้ท่านเลิกทำมาตราสามสิบเก้านะครับแต่ในตรงกันข้ามผมกำลังเรียกร้อง สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนให้ ให้พี่น้องประชาชนทำแบบเดิมก็ได้ต่อมาตราสามสิบเก้าปกติแต่เรียกร้องไปยังประกันสังคม ให้ทบทวนพิจารณา นะครับ ไหนผมเห็นว่าจะมีการประชุมในเดือนมีนาคมนี้ใช่ไหมครับ ในเดือนมีนาคมนี้จะต้องมีการประชุมหารือกันหลังจากที่เลื่อนมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ นะครับจะมีการหารือกันว่าด้วยเ, เกี่ยวกับสวัสดิการ สังคมก็คือ ประชุมเกี่ยวกับ การคำนวณสูตรบำเหน็จและบำนาญ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็มีโอกาส ตอนนี้ให้พี่น้องประชาชนช่วยกันผลักดันนะครับช่วยกันแชร์คลิปผมออกไปช่วยกันแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ นะครับเนื้อหาที่ผมนำมาให้พี่น้องประชาชน มาให้พี่ป้าน้าอาล้วนแต่มีประโยชน์และคุณค่า นะครับกับชีวิตท่าน นะท่านจะได้วิเคราะห์ถูกว่าจะเอายังไงต่อนะครับ ผมจะรอการประชุมนั้นสรุปเสด็จน้ำออกมาในเดือนมีนาคมก็คือวันนี้วันที่หนึ่งแล้ว นะครับว่าจะ มีความเป็นไปเป็นมายังไงในส่วนของ กองทุนประกันสังคม นะครับ จะมีการจ่ายย้อนหลังให้ไหม สำหรับคนที่รับ บำนาญไปแต่ได้นิดเดียวไม่ได้นำมาตราสามสิบสามเข้ามาคำนวณให้จะมีการจ่ายชดเชยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ต้องรอการประชุมนะครับ ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน นะครับจริงๆก็อยากจะให้ชดเชยให้ นะเพราะ ประกันสังคมมีกองทุนอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้ สามล้านล้านบาท ประมาณนี้นะครับ นะตามสายข่าวรายงาน อยู่ประมาณสามล้านล้านบาทตามข้อมูลนะครับ นะท่าน นำมาจ่ายตรงนี้ก็นิดๆหน่อยๆก็คาดว่าน่าจะไม่เป็นไรนะครับไม่ถึงไม่มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป นะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า นั่นก็คือผู้ประกันตน ก็จะมี การ ออกจากมาตราสามสิบสามเพิ่มขึ้นเพราะว่าเนื่องจากอายุงานหรือลาออกจากงาน นะครับท่านไม่อยากให้กองทุนท่านล่ม ท่านจะต้องรีบพัฒนามาตราสามสิบเก้า พัฒนายังไง ผมคงไม่ต้องบอกหรอกนะครับผมสมองผมมันแค่นี้เองนะท่าน สุดยอดอยู่แล้วนะครับ แต่ขอออกความคิดเห็นว่าท่านรีบพัฒนาให้ประชาชนได้มีสิทธิ์รับสิทธิมากขึ้น เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปร่วมแล้วก็ต้องให้สิทธิผลประโยชน์ตอบแทนเพราะมันเป็นเงินของ พี่น้องประชาชนเป็นเงินของผู้ประกันตน ทั้งนั้นเลยสี่ร้อยสามสิบสองบาทนะครับถ้าเป็นมาตราสามสิบสามก็ถ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นก็เจ็ดร้อยห้าสิบบวกกับนายจ้างเจ็ดร้อยห้าสิบก็ตกเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับมาตราสามสิบเก้าหรือสี่สิบเนี่ย นะครับเอาสามสิบเก้าก่อนเจาะไปที่ตรงนี้ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเงินบำเหน็จบำนาญจะต้องมีการคำนวณใหม่นะครับ ขอร้องนะครับ ผมขึ้นมาเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องประชาชนพี่ป้าน้าอา หนึ่งในนั้นผมก็ส่งมาแล้วครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเดือนแล้วครับ นะเกินแล้ว แต่ผมก็ยังทำงานอยู่ นะยังส่งมาตราสามสิบสามอยู่ครับ นะแต่ถ้าท่านไม่ปรับ ผมก็จะไม่สมัครหรอกมาตราสามสิบเก้าสำหรับตัวของผมเองนะครับถ้ารู้แบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาสามสิบสามเราไว้เพราะยังไงผมก็ได้เงินบำนาญอยู่แล้ว นะถ้าผม ไม่ตุ้ยก่อนนะครับถ้าผมไม่ตุ้ยก่อนผมก็ได้บำนาญนะ เออเผื่อมันได้กับเขาบ้าง สามพัน สี่พัน ห้าพัน ต่อเดือนยังยังพอโอเค หรือจะให้ปรับให้เป็นก้อนก็ดีจริงๆอ่ะ ประชาชนมีสิทธิ์เลือกด้วยซ้ำส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสิบห้าปีเนี่ย มีสิทธิ์เลือกที่จะเอาบำเหน็จหรือบำนาญเพราะบางคนก็อยากได้เงินเป็นก้อนนะครับบางคนก็อยากได้เงินแบบยาวๆก็แล้วแต่จะเลือกไงครับ การที่ได้เงินยาวๆแล้ว คุณไม่ตุ้ยง่ายเนี่ยคุณก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะ นะประกันเอ่อไม่ใช่ประกันสังคมได้เปรียบนะประชาชนได้เปรียบอยู่แล้วถ้าเอาเป็นบำนาญเพราะอะไรเพราะสมมติว่าถ้าได้เป็นก้อนอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทแต่ถ้าเป็นบำนาญแล้วประมาณเจ็ดสิบปีนู่นตุ้ย ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ แสนบาท ก็จะประมาณ สามเท่าสี่เท่าของเงินก้อนอันนี้ก็คือข้อดีของบำนาญ นะครับแต่ ท่านต้องเอาสามมาตราสามสิบสามมาคำนวณใส่ด้วยไม่ใช่คำนวณแต่มาตราสามสิบเก้าอย่างนี้ก็จบเพสิครับ จบเพสิครับ นะกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเพื่อให้กำลังใจกันนะครับรอดูการประชุมในเดือนมีนาคมนี้นะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงการคำนวณนะครับบำเหน็จบำนาญก็ฝากไว้หน่อยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า